วันนี้เราไปไหนกันครับเนี่ย
เราไปทะเลกันครับ
Okay. ไปทะเล โอ้โห ข้าวยังเต็มปากอยู่เลย ไป
นี่ camel นะคะ
นี่ camel สัตว์จะมาดูอะไร
ดูยีราฟคอยาวๆแล้วก็ให้อาหารครับ
หรอ ที่นี่มีอูฐนะ ดังอูฐ
เราต้องดูอูฐกันลูกไป
ไปดูกันไหม ไปลุย
จับมือ อูฐสีอะไรบ้างคะ
สีเขียว
แล้วตัวไหนอีก
และเหลือง
เหลือง
เหลือง แล้วอะไรอีก
สีอะไรคะ
แล้วฟ้า
แล้วก็ฟ้า
ชมพ
โอู้ ไป ลุย หน้าตาเป็นยังไง
อูฐจะเจอ แบบหยุดไว้ให้เรานั่งอ่ะ
รู้กันหรือเปล่าว่าอูฐเนี่ยนะ
โอ้
เขาห้าม
ไม่ต้องกินน้ำและอาหาร
ตรงนี้เอาไว้ขี่หลังอูฐ
เป็นเวลาถึง2 สัปดาห์เลยนะ เพราะว่าเขามีไขมันสะสมไว้ที่นอก
สารนี่ตัวอะไรอะโล
จึงทำให้เขาอยู่ที่ทะเลทรายได้อย่าง
สารนี่ตัวอะไร
แล้วเขา
ง่ายดาย
บอกพ่อก่อน
ชื่อว่าชื่อโซเฟีย
ไหน
นี่
อ๋อ ไหนเรียกเขาสิ
โซเฟีย
โอ้โซเฟียครับ ไม่มีอาหารเราไม่สนใจเจ้าหรอก เจ้ามาทำอะไรกัน ทำไมเจ้าไม่พกกระป๋องอาหารมาให้เรา น้อยใจแล้วนะ เห็นเพื่อนเราไหมเนี่ย เพื่อนเรารอกินกันเยอะแยะเนี่ย มาเจอพี่เป็ดอีกแล้ว นี่
สวัสดีเจ้าเป็ดน้อย
บ้านที่ปากาโกเนียมาลา
มันไม่กัดอ่ะ
สัตว์สุดแปลกชนิดนี้ เพื่อนๆอาจจะสงสัยกันว่ามันคือตัวอะไร หน้าตามันก็คล้ายๆกับกระต่ายจะกระต่ายก็ไม่ใช่กวางก็ไม่เชิง
เหมือนกระต่ายเหมือนหนู แล้วก็ตัวเหมือนกวาง
สัตว์ชนิดนี้เป็นสัตว์ฟันแทะที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก
ปาโกเนียมาลา
รองจากบาบาร่าและบีเวอร์นะคะ เพื่อนๆรู้ไหม
แต่อันนี้ไปให้เขานะ
ว่าสัตว์ตัวนี้สามารถวิ่งได้เร็วถึง
โอ้
45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ และสามารถกระโดดได้ไกลถึง 6 ฟุต และยังกระโดดได้เหมือนกระต่ายด้วย
โอ้มีม้า โอ้ โอ้โหม้าแคระ
โอ้ยมีขนเรนโบว์ด้วยนะคุณพ่อ
ขนเรนโบว์
นี่ไง เรนโบว์องศาดูสิ
นี่ครับ
สีส้มสีชมพู
นี่เป็นม้าแคระหรือเป็นม้าโพนี่เอาดีๆนะแล้วดูไว้ผมหน้าม้าเถอะ โอ้โห สวยเลย
แม่บอกว่าไหวเห็นยีราฟแล้วอ่ะ
อย่างนี้นะคะลูกค้า
เห็นยีราฟแล้วเหรอ
นู่น
สามมันคือตัวอะไร มันคือตัวอะไร
ยีราฟ
แล้วทำไมถึงยีราฟต้องคอยาวอะค่ะรู้ไหม
นี่พ่อยีราฟมาหา
ไม่รู้อ่ะ
เพราะว่า เขาจะได้กินอาหารที่สูงๆได้ โอ้เป็น
ค่ะแครอทใช้มือหยิบแล้วยื่นป้อนเลยค่ะ กล้วยจะใช้ไม้นะคะ ไม้อยู่ด้านล่าง เขาไม่งับมือใช่ไหมคะ
ไม่
อันนี้คุณลูกค้าเดินขึ้นบันไดไปให้ด้านบน
ใส่หยิบไปเลย
ขอบคุณค่ะ
นี่ได้อาหารมาแล้วนะให้อาหารยีราฟกัน
ยื่นไป ใกล้ๆเลย เสียบเลย เสียบทางยาว ใกล้ๆเลย ใกล้ๆเลย
อร่อยไหม อร่อยไหม
กินให้อร่อยนะคะ
อืม เอาสิโอ้โห
ครับ
อือหือ อันนี้ให้เลย
ไม่ ให้กับมือค่ะ
ถือให้เลย
ยื่น
กลัวมันจะกัด
ไม่กัดไม่กัด
ไม่กัดค่ะ
ยื่นให้เลย นี่ไงแม่แอนทำให้แล้ว
อ่ะค่อยๆค่อยๆใจเย็นพี่คนนี้ยังไม่ได้กินเลย
โอ้โห ให้พี่เขาหน่อย โอ้โห
เราต้องให้แม่แอนให้
อ่ะองศาอ่ะองศาไปให้พี่คนนู้น
ที่นี่เขานิสัยดีนะ เขาไม่แย่งนะ
เขาไม่แย่งเลยค่ะ เขาน่ารักเด็กๆไม่ต้องกลัวเลยนะคะ
อืม
เอาองศาให้พี่คนนี้ค่ะ ให้พี่คนนี้เลย
อืม
อี เป็นไง
นี่ยีราฟฉี่
โอ้ยพี่ยีราฟเกาใหญ่เลยเกาคอใหญ่
คันคันพี่รับคันนะครับที่นี่ โอ้เกาใหญ่เลย
แต่ที่ร้านเขาน่ารักนะ
กัน เจอ African Grey ก่อนเลย
มาถึงแอฟ ริกันเกย์ตัวนี้นะคะ สีสวยมากและเป็นนกที่ติดอันดับหนึ่งของโลกเรื่องความฉลาดนะ
ไปเดินดู
สามารถพูดตามคนได้เก่งมากตัวนี้ฉลาดมาก
ใช่เหรอ
อันนี้โนรีจ้า โนรีสีแดงเขียว โนรีสีลุ้งจ้า แล้วเราก็จะมาต่อกันที่ เอ๊ะ นกอะไรเอ่ย มันอยู่ข้างใน
ตัวที่ตามแล้วก็
นกนก นก นกอะไรไม่รู้มองไม่เห็นน่ะ
ได้
โอ้ อันนี้ sun conure ค่ะ บ้านองศาก็เลี้ยงอยู่2ตัว บ้านองศาชื่อ อกับห่อหมก ตอนนี้เหลือแต่เจ้าห่อหมกนะ นกสายพันธุ์นี้สีสันสวยสดใสมากและเสียงดังมาก เช่นกันจ้า
ไป
ตัวต่อไปเราจะไปกันที่ฟลามิงโก เพื่อนๆรู้ไหมว่าฟลามิงโกเนี่ยนะ สามารถบินได้ด้วยนะ และบินได้เร็วมาก และชอบบินในเวลากลางคืนด้วยแหละ
จะเป็น safe ความปลอดภัย
Okay.
นี่แม่แอนก็ต้องใส่หมวกกันน็อกนะ
ไม่ได้
ใส่ไม่ได้หัวใหญ่ไป
ไม่ลง เดี๋ยวระดับเราใส่ไม่ลงนี่คือไม่ธรรมดาใช่ไหมแต่
ได้แล้ว
สองนะ น้องยกมือขึ้น ยกขึ้นเอาสองข้างครับสองข้าง
เอ๊ แมนแมนขับไม่เป็น
นะ อย่าเพิ่งดิตื่นเต้น หยุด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 
ภาษาบังคับเองเลยนะ โอ้ย ชนแล้ว ถอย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 
ยิงใส่คุณพ่อเลยยิงทางไหนอะไงมั่ง
สนุก
สนุกไหมไหนอุตส่าห์ขับเองเลยเหรอ มันต้องบังคับยังไงรู้ป่ะ
ถ้าไปอย่างนี้ก็คือเดินไป ข้างหน้า
แอนหมุนยังไง
แบบหมุนแบบ
โอ้แม่แอนมึนหัวมากเลยอะ โอ้สาวแกล้งแม่แอนน่ะ นี่น้องน่ารักมากเลยทุกคน
ตรงนี้เอาไว้ทำอะไร
อันนี้คือของที่บ้าน
อื
อุ้ยน่ารักค่ะที่บ้านของพี่เขา
ม
ดูสิ แต่งตัวอยู่ พี่เขาบอกว่าฝึกได้ด้วยนะสามารถฝึกให้เข้าห้องน้ำเป็นเหมือนแมวอะค่ะที่ฝึกสามารถแบบให้เข้าห้องน้ำตรงนี้เขาจะไม่อึไม่ฉี่เลือดราดเลย
อือหือ กรงกระต่ายนะ เต็มไปหมดเลย ตรงนี้นะครับ
โซนต่อมานะครับจะเป็นโซนที่ให้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานเนาะอันนี้องศาจะอยู่ในส่วนของพลังงานลมนะครับก็คือ ให้องศาเนี่ยเอาลูกบอลเนี่ยมาใส่แล้วก็ใช้พลังงานลมเนี่ยดันปู้ขึ้นไปข้างบนแล้วลูกบอลก็จะเดินทางไปในจุดที่
เอามาให้หมดเอามาให้หมด
รวมลูกบอลนะครับแล้วก็จะมีกลไกอะไรต่างๆให้เด็กๆเขาได้ตื่นเต้นได้เห็น แล้วก็ใช้พลังงานลมในการดูดลูกบอลเข้าไปเพื่อที่จะล้างลูกบอล
ไหวไหมไหวไหม
โอ้มันสุดยอดมากลองไปชมกันนะ
พอเราใส่ลูกบอลเข้าไปในนี้ใช่ไหมครับมันก็จะพุ่งขึ้นไปนู่น แล้วมาสุดท้ายมันก็จะวนวนวนตามรางเนี่ยนะแล้วสุดท้ายมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ นี่ แล้วถ้าน้ำหนักมันมากพอประตูตรงนี้มันก็จะเปิดแล้วมันก็จะตกลงมาข้างล่าง โอ้โหนี่นะครับ ใส่ใหญ่เลย ดันเข้าไปเลย ดันไปอีก โอ้ยมันก็จะขึ้นไปนู่น ขามันก็จะเดินทางเห็นไหม
ไม่ค่ะ
ภาษาดูมันวิ่งข้างบน โอ้
เนี่ย
ลูกบอลมันก็จะวิ่งแบบนี้ อ่ะผมสามารถใส่ไม่เลยลูกเลยไหม สาทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเครื่องล้างบอล ล้างบอลเร็ว เอาใส่ตรงไหนนะใส่ลงไปตรงนี้ ใส่ลงไปในช่องนี้ มันก็จะมาตรงนี้ เข้าเครื่องล้างบอล บึ๊บบึ๊บบึ๊บ
แล้วมันก็จะให้เราเก็บเหรอ
นี่มาแล้ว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 ปึ๊บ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  แล้วมันก็จะเข้าท่อนี้ ตามเข้ามาตรงนี้ อ้าว วนมานี่แล้ว วนมานี่แล้ว นี่ แล้วก็เข้ามาสู่ตรงนี้นี่คือเครื่องล้างบอล สั่นนอนหงายเลย ตกแล้วมันจะตกแล้ว โอ้
ไม่โดน
โอ้ ดีไหมดีไหม ตรงนี้นะครับมันจะต้องใช้แรงกระโดด ในการเอาลูกบอลตรงนี้ขึ้นไป ให้เด็กยืนบนนี้ แล้วก็กระโดด ดึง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 บอลมันก็จะพุ่งขึ้นไปแล้วมาแล้วแล้วก็หล่นมาตรงนี้เต็มเลยนะ
I believe I can fly.
โอเคครับโซนต่อมาที่องศาพามาดูนะครับตรงนี้จะเป็นโซนที่เรียกว่าพลังงานไฟฟ้าครับผมในที่นี้คือคุณพี่เนี่ยเขาก็จะจำลองว่าเขาปั่นจักรยานเพื่อสร้างกระแสไฟเนาะ ด้านหน้าที่เห็นเนี่ยก็จะมี เครื่องซักผ้ามีไมโครเวฟมีตู้เย็นเครื่องทำน้ำร้อนนะครับที่ทำให้ไฟติดขึ้นมาจากการปั่นจักรยานของคุณพี่เขานะครับ
โอ้
อันนี้อันใหม่เหรอ
แล้วเสียบเข้าไป เสียบเข้าไปให้สุดเลย สุดนี่เห็นไหมก็กลายเป็นแสงไฟเกิดขึ้นนะ
ยัดเข้าไป
อุ้ยเขียว
เขียว ใหญ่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 เยอะพอง
นี่นะ ส้ม
ใจ พอง
ส้มอีกแล้ว
ฟ้า แดง
และโซนสุดท้ายนะครับเด็กๆน่าจะชอบเนาะตรงนี้จะเป็นพลังงานน้ำนะครับผมทางนี้ก่อนจะเข้าไปพี่ๆทีมงานก็จะต้องใส่เสื้อกันเปียกน้ำให้เด็กๆก่อนนะครับผมด้านในเนี่ยก็จะมี ตัวต่อเลโก้นะให้เด็กๆเอาไปต่อเพื่อไปสร้างเขื่อนกั้นน้ำหรือทำกังหันวิทย์น้ำหรือ
เห็นไหม
สร้างฟองใต้น้ำนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันว่าองศาจะเล่นอะไรบ้างเนาะ
ลงมาทำให้เกิดฟอง ลอยเลย ปึ๊บมาแล้ว อ้าวดูนี่
ไปไปไป
แล้วลูกบอลไปแล้ว ไปเลย
เฟรมช่วยมันหน่อย ช่วยมันเร็วเร็วเฟรมช่วยมัน
เนี่ยตรงนี้
หมาย เอาตรงนี้
ลูกกระต่าย มีลูกนกมาเกาะอยู่ไปดูสิ สามมาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เขามาแอบอะไรอยู่ตรงนี้
องศา
องศาอย่าไปแกล้งเขาลูก
พี่เขามาหลบฝนเขาหนาว
<laughs>
องศาไปแกล้งเขาไม่ได้
เพราะตรงนี้มันมีอันนี้เหรอ
พี่เขาหนาวไงคะเขามาอุ่นกับรถ แต่อย่าแกล้งสัตว์นะคะมันไม่ดีนะคะ เขาต้องการความช่วยเหลือเราต้องช่วยเหลือเขาครับ
และตอนนี้นะครับองศาก็ถึง ชะอำ ดูชุดองศานะว่าจะเตรียมพร้อมมาแค่ไหน ของเล่นออกมาเป็นลัง นี่ ไหน ชุดดูชุดเลี้ยงสายืนขึ้น ชุดอันนี้ใส่ตั้งแต่1 ขวบ
ก่อน1 ขวบ
<laughs> ก่อน1 ขวบด้วยนะ ตูดนี่เป็นตูดเลยนะ เล่นไป พอเอฟพาไปดูทะเลกัน ทะเลกันเนาะ อันนี้หาดชะอำเนาะ วันนี้ฝนก็จะตกดูจะฟ้าครึ้มครึ้ม
อ่ะมาแล้วนะคะตอนนี้เราสั่งมา นี่กุ้งตัวใหญ่มากทุกคนแล้วก็มีปู ปูดิปูเลยแล้วก็ข้าวผัดนะดูกุ้งสิ เข้าหน้าแม่นะ ตัวใหญ่มาก
ลองเล่นล้างมือเลยแม่
มาครับเดี๋ยวล้างมือ
มาแล้วเด็กมาแล้ว
อ่ะเด็กมาแล้วเด็กมาแล้ว ไหนปูองศาเลือกตัวไหนครับ เลือกตัวไหนเลือกมันหนึ่งตัวเอาตัวไหนดีตัวไหน
เอาตัวนี้
อ่ะหยิบเลยหยิบเลย
ร้อนอ่ะ
อุ่น
ตรงนี้ร้อนแต่ตรงนี้เย็น
โอเค อ๋อ
กุ้งในนั้นด้วย
เดี๋ยวแม่แอนทำให้ไหม
กุ้งอะไรก็ได้ที่มันมีไข่
ที่มีไข่กุ้งใช่ไหมหนูชอบกินไข่กุ้งเหรอะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ
ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะครับแต่ว่าองศาเขาอยากเล่น
ทำไมมันเรื่อยๆแบบนี้ล่ะ
ตอนนี้เราก็มาแวะที่ปั๊มลุงเท่งนะครับหลังจากกลับจากชะอำสวัสดีครับลุงเท่ง สวัสดีครับลุงเท่งแล้ว นี่ลุงเท่งนะครับ ลุงเท่งพุงป่องไหม
ว่าง
พุงป่อง ไหนแล้วพุงหนูอะป่องไหมโอ้โหนี่มันลุงเท่งสองชัด
ไปทางนู้นกัน
ไดโนเสาร์ คอยาว ภาษาเราไปดูไทแรนโนซอรัส ไทแรนโนซอรัสอยู่นู่น นี่แหละไทแรนโนซอรัส
ไม่น่าจับเลย
เฮ้ย ว้าว
เอฟจับได้ไหม
โอ้
มาแล้ว
น้องจับดิจับมันเป็นรูปปั้น มันเป็นรูปปั้นกลัวเหรอ มันเป็นรูปปั้นลูกมันไม่เป็นไร จับมันจับ
พ่อเดินออกมาให้แม่ถ่าย
<laughs> นี่
เป็นรูปปั้นลูกเป็นปูน
เนาะ
เห็นนะ สาขี่อะไรเนี่ย ขี่ตัวอะไร dolphin
หาขี่แล้ว
เออ
โอ้ยโดน มือกัน
โอ้โหก็ ใช่หรือเปล่า เฮ้ยเป็น raptor raptor
จริงๆด้วยแรปเตอร์
ไปดู raptor เร็ว
เอ้า ดูเขาดิ้
โอ ย
เอฟดูเขาดิ
โอ้
พ่อเอฟดูเขาดิ
ย โอ้ย สา raptor raptor เขาแอบอยู่ เฮ้ยเขาเอฟเห็นหางแล้วนะ เขาแอบอยู่ในหนึ่งตัว เขามองไปในร้านกาแฟองศา อ๋อมองไปในร้านกาแฟด้วย ไปดูต่อไปข้างหน้ามีอะไรอีก
นี่ตัวหน้า
อู้อันนั้นของจริงไม่ใช่รูปปั้น
อันนี้ตัวจริง
เขาหลับอยู่ด้วย ไหนองศาทำมืออันไหน
อันนู้นเปล่า
ไม่เห็น ไหน ไหนสุดเหรอ
นี่
ใช่ไหม
ไหนสุดเหรอ
ใช่
ที่หนูทำใช่ไหม ไม่ใช่พ่อเอฟองศาไม่ได้ทำอันนั้นองศาทำอันนี้ครับพ่อเอฟ อันนั้นไม่ใช่ครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่นี่
อันนั้นมันเป็นตัวรวมฮะ
นี่ อุตส่าห์ทำอันนี้เลยใช่ป่ะ2 นิ้วสีทองที่พ่อเอฟบอกใช่ไหม
ใช่ไหม
อันนี้คือหน้าอกไอรอนแมนลูก หน้าอกที่เรืองๆอ่ะ
นี่ไง
ที่พ่อบอกเนี่ยที่กลมๆที่หน้าอก อืม อืม นี่ตัวนี้น่ารัก
อืม
โอ้ตัวนี้น่ารักจัง
ไหน
แดม
ยินดู รถแมนเหมือนกันแต่เป็นสี
โอ้
องศาจะพลาดอะไรมาดูนี่แม่ให้ดูพลาดอะไร นู่นไง
อ๋อยักษ์สีแดง ใช่ โอ้ย
ไม่แดงสวยเปล่า
นี่ปืนนี่กันเลย
อืม เอ๊ะมีแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วย
พ่อเอฟ เอฟกับแม่ ไอรอนแมน
อืม
นี่ไงทีมไอรอนแมน
ทีม
และนี่ก็ทีมไอรอนแมน
โอ้ทีมไอรอนแมนเหรอ โอ้ย ชอบไหม
แล้วไหนตอนบินแบบนี้เรา
ตอนบินเหรอ พ่อเอฟเห็นแล้วอยู่ข้างหลังไง นี่อันนี้ตัวหนึ่งตัวที่หนึ่งที่บิน นี่ไง บินอยู่เห็นเปล่า สัตว์ดูนี่ อุ้ยแรปเตอร์มันแอบมองเราอยู่ เฮ้ย โอ้ยแรปเตอร์มันแอบมองเราอยู่จากข้างนอกองศา
ของจริงด้วย
ของจริงเนี่ยเหรอ
ใช่ เมื่อก่อนน่ะ
ไหนเดินไปหามันดูดิ
มันติดตามมาเลยนะมันติดมากับกระจกเลยนะที่มันห่างไกลอีกแล้วอะค่ะ
ไปดูดิ มันแอบดูองศาอยู่เปล่า โอ้ย
มันแกล้งทำเป็น หุ่นน่ะ
วันนี้เที่ยวสนุกไหมครับ
สนุกครับ
รอ
ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
<laughs> รอบหน้าเราจะเที่ยวใหม่เนาะ โอเค
บ๊ายบายเพื่อนกันแล้ว
บ๊ายบายโอ้โหได้อะไรมาเต็มเลยเนี่ย
ได้แฮมเบอร์เกอร์อันยักษ์
อันนั้นคืออัน
แล้วก็เยลลี่
โอเค
นม
ล่ม โอเคนะเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านแล้วเนาะ บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
<laughs>